เชื่อกันว่าซาโตรินั้นเป็นมนุษย์ลิงที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก พวกมันจะมีขนาดรูปร่างพอๆกับคนเรานี่แหละ ส่วนภายนอกนั้นก็จะดูคล้ายๆลิงสายพันธุ์พื้นเมืองขนาดใหญ่ที่ถูกพบในภูมิภาคทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น และมักพบได้บ่อยในบริเวณภูเขากิฟุ และพวกมันก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังออกมากๆ จากความสามารถอันแปลกประหลาดล้ำของพวกมันนั่นแหละ ที่ก็มีความเชื่อกันว่าพวกซาโตริเนี่ยนะ มันสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งก็ทำให้การตามล่าหลอกล่อหรือพยายามหลบหนีจากพวกมันนั้น เป็นเรื่องที่ยากเอามากๆเลยล่ะครับ ซาโตริมักจะมาปรากฏตัวต่อหน้านักเดินทางบนถนนหรือว่าเส้นทางที่ตัดผ่านป่าเขา หรือไม่ก็ผู้คนที่อยู่อาศัยในกระท่อมบนดอยที่ห่างไกล แต่ถ้าหากว่าใครยินดีที่จะจับมือกับมันแล้วเนี่ย มันก็จะร่วมรับประทานอาหารด้วยอย่างเป็นมิตร แต่ถ้าเกิดว่าซาโตริมันได้พบเจอกับหญิงสาวที่อยู่เพียงลำพังคนเดียวแล้วก็ มันเนี่ยนะก็จะทำการลากสาวเจ้าคนนั้นเข้าไปในหุบเขา แล้วก็ลงมือข่มขืนเหยื่อรายนั้นทันที โห หื่นไม่เบาเลยนะเรา ส่วนเรื่องต้นกำเนิดของซาโตรินั้นไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนัก แต่ถ้าหากอ้างอิงจากสารานุกรมสมัยเอโดะแล้วก็พบว่ามีสัตว์พูดชนิดหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับซาโตริเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งนั่นก็คือยามาบิโกะ ลิงในตำนานจากทางตะวันตกของประเทศจีนนั่นเองครับ ที่มันก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกับซาโตริเป็นอย่างมาก นั่นก็คือชอบลักพาตัวหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายไปทำการปูยีปูยำคือกันละเด และภายหลังจากนั้นนะมันก็จะจัดการเขมือบเหยื่อรายนั้นไปซะเลย นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานว่าซาโตรินั้นอาจเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ ยามาบิโกะซึ่งเป็นภูตผีที่มีลักษณะคล้ายกับลิงขนาดเล็ก ที่มันก็มีความสามารถในการเลียนแบบคำพูดของมนุษย์เราได้ และภูตทั้งสองตัวนี้อาจจะมีรากฐานเรื่องเล่ามาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องเดียวกันก็เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามเหล่านักคติชนวิทยาในปัจจุบันก็ได้มีการนำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจเอาไว้ว่า แท้ที่จริงแล้วซาโตรินี่อาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งภูเขาตามความเชื่อของศาสนาโปรโตชินโตโบราณที่ถูกหลงลืมไป จนกระทั่งมันเนี่ยก็ได้ลดเลเวลลงมาเป็นแค่ภูตผีไปในที่สุดนั่นเองล่ะครับ และด้วยการที่ว่าซาโตรินี่มันสามารถอ่านใจเราได้ นั่นจึงทำให้การหลบหนีจากมันไปให้พ้นๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แสนจะยากเอามากๆเลยล่ะครับท่านผู้ชม ดังนั้นการป้องกันตัวเองจากการรุกรานของมันที่ดีที่สุดก็คือ การทำสิ่งที่ไม่คาดฝันที่ไม่ควรเกิดขึ้น เช่น การเอาร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งของเราเนี่ยไปกระทบกับบางสิ่งแบบว่าโดยไม่ตั้งใจนะ ยังไงวะ งงวะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ซาโตริมันเกิดความตกกระจายเป็นอย่างมาก จนต้องรีบวิ่งแจ้นหนีไปเลยล่ะ หรือไม่ก็ใช้วิธีปล่อยใจให้ว่างเปล่าๆเอาไว้ เมื่อซาโตริมันไม่สามารถอ่านใจเราได้ มันก็จะเกิดความเบื่อความเซ็งขึ้นมา จนกระทั่งมันเนี่ยนะเกินที่จะทนละ มันก็จะเดินจากเราไปเองนั่นแหละครับนายท่าน